เคยเคยสังเกตกันไหมว่าทำไม เวลาแมว แมวนั่ง แมวนอน หรือว่าแมวอะไรเนี่ย เขาเรียกแมวอะไร แมวนอน <laughs> ทำไมเหมือน เหมือนเขาแบบ เหมือนกับคนที่กำลังแบบกำลังจะไหว้พระหรือว่ากำลังจะ แบบ พูดอะไรฮะพูดแล้วทำไมต้องพูดตาม แหมปากขมิบขมิบเลยนะ จะพูดอะไร ออสตินจะพูดอะไรฮะ ร้องเป็นไหมเมี้ยวเมี้ยวร้องเป็นไหมเหรอบ่นอะไร บ่นอะไรแน่ <laughs> ไม่ต้องมาใกล้ ไม่ต้องมาใกล้ ไม่ต้องมาใกล้เลย ไม่ต้องมาใกล้เลย หยุดหยุดตรงนั้นหยุดหยุด <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้เลย เป็นอะไรเล่าให้ฟังหน่อย มีแดดออกก็ไม่ออกนอกบ้าน เป็นอะไรคะหืม ไม่อุ้มหรอกขนร่วง ขนติดเต็มเสื้อเลย แดดออกไม่ออกไปเหรอ ออกไปไหม ออกไปไหม พาออกไปไปไหม ไปไหมคะ จะไปไหม ออสตินจะไปข้างนอกไหม ไปไหม อยากไปไหมลูกหืม ไปไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นอะไรอ่ะ หน้างอทุกวันเลยอ่ะหืม เป็นอะไรคะ ไม่พอใจอะไร บอกได้นะ ยิ้มหน่อยสิลูก ยิ้มหน่อยอ่ะยิ้ม ยิ้มหน่อย <laughs> ออสติน ยิ้มเป็นไหมลูก ยิ้มหน่อยเร็ว โอ้ยทำไมหน้า <laughs> ยิ้มไม่แย้ม ทำไมหน้า หน้าเป็นอะไรเนี่ย ฮะ ไปโกรธใครมา ออสติน ฮัลโหล <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ล่ะ อุ้ยอู้ตา ตาโตเชียว ออกข้างนอกไหมคะ ออกไหม พาไปไปไหม มีแดดออกเด้อ แดดมาแป๊บเดียวเด้อ ไปไหม ง่วง จะหลับ บอก เป็นอะไรเนี่ย ฮะ บอกหน่อยอาการเนี่ย เบยเบย <laughs> หลับตาซุยซุยจ้ะ เป็นอีหยัง เป็นอีหยังคะ คุณออสติน เล่าอาการให้ฟังหน่อยเสีย ฮะ น้ำลายหกไหมวันนี้ดูดู น้ำลายหกไหม ดูหน่อยเด้ ฮะ ออสติน ไม่พูดไม่จา เดี๋ยวน้ำลายก็หก เดี๋ยวน้ำลายก็หก หาอะไร หาอะไร มองหาอะไรน่ะน่ะน่ะน้ำลายจะหกแล้วนะโอ้โอ้โอ้หลับ โอ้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  โอ้โอ้น้ำลายหก โอ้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 